ต่อยต่อย ได้ต่อย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าไฟต์สำคัญในชีวิตเลย กับทับทิมทอง ทับทิมทองยังไงบ้างเราการป้องเข้ามาชิงแชมป์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ววันนี้
ครั้งที่สามครับ
ครั้งที่สามก่อนหน้านี้สองไฟต์ยังไงบ้าง
แพ้แพ้นมเปรี้ยวหมดเลย
เป็นเป็นหมดเลยรุ่นไหนบ้างเนาะ
รุ่นร้อยแปดกับร้อยสิบสอง
ร้อยแปดที่ลุมพินีร้อยสิบสองที่ไหน
ครับ ที่ช่องเจ็ดครับ
ช่องเจ็ดก็ถือว่าสองคนสองครั้งนี่ไม่ประสบความสำเร็จเลย
ใช่
หายหมดเลย รอบนี้นี่เปลี่ยนคู่ชกแล้ว ไม่ได้ชิงกับนมเปรี้ยวเหมือนที่ผ่านมาแล้ว
ครับ
เจอเพชรบ้านไร่
ครับ
ยังไงบ้างศึกษาการชกเขา
ก็ต่อยเหมือนเหมือนตอนเด็กแหละครับต่อยตามเกมของเราครับ
อ่าเราต้องบอกว่า บอกให้แฟนคลับได้ฟังหน่อยเราเนี่ยเจอกันมาสองครั้งแล้ว
ก็
ร้อยร้อยปอนด์อะ
ร้อยปอนด์กับร้อยหนึ่งมั้งครับ
อืม ชนะทั้งสองครั้งเลย
ทั้งสอง
อืม ก็ถือว่ายังมองว่าเขาเป็นมวยทรงเดิมอยู่
เป็นมาคนเดิมครับ
อืม ยังไงบ้างอะไฟต์นี้ร้อยสิบสองปอนด์น้ำหนักมีปัญหาไหมน้อง
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ครับ
เรานี่กลับมาสองไฟต์ชนะน้องแชมป์ชนะเพชรลิงเกิลถือว่าสวยเลย
ครับ
โชว์สวยเลย ได้บรรจุรายการเข้าชิงเลย
อะไรครับ
ยังไงบ้าง รอบนี้ลูกไหนที่คิดว่าดีกว่าเขาเลย
น่าจะเป็นฝีมือครับ
ฝีมือ
ฝีมือน่าดี
ไอคิวมวย
ใช่
อืม แล้วก็ชนะมาตั้งแต่ตอนเด็กสองครั้ง
ครับ
และลูกไหนที่เรามองว่าเขาน่ากลัวขึ้นมาจากเราเด็ก ๆ บ้าง
ก็มีแบบแข็งแรงขึ้นครับครับ
แข็งแรงขึ้น
ครับเดินเร็วขึ้น
เดินเร็วขึ้นก็ถือว่าเป็นจุดขายของเขาแหละ
ครับ ใช่ครับ
คนถามมาเยอะเลย เราเป็นคนจังหวัดไหน
คนจังหวัดอุบลครับ
อุบลบ้านไหนนะ บ้านไหน
อำเภออำเภอตะการครับ
เออต้องบอกว่าอุบลเนี่ยถามมาเยอะเลย
ครับ
รอบนี้นี่ อยู่ที่สจเล็กเก็บตัวไปซ้อมกี่วันน้อง
ได้เดือนหนึ่งแล้วมั้งครับ
เดือนหนึ่งชนะเป็นหนึ่งจุดมาก็พักผ่อนนิดหน่อย
ครับพักผ่อน
ก็เข้าค่ายไปซ้อมเลย
ครับ
เลือกใครเป็นผู้ปั้มผู้ซ้อม
มีสิงห์ดำแล้วก็พยัคฆ์จิ๋วครับ
อืมก็
แล้วก็น้องจักรชัยครับ
หลายคนเลย ก็มีโปรแกรมอาทิตย์ไล่ๆเรานี่แหละอ่ะถือว่าวาสนาเราเนี่ยจะมีหรือเปล่าเนี่ยอาทิตย์นี้ต้องรอดูกัน
ครับ
ครั้งที่สามในชีวิต
ครับ
ฝากถึงเพื่อนบ้านไล่หน่อย เจ้าของแชมป์
ก็ฝากถึงเป็นอะไรนะครับ ผมสู้เต็มที่แน่นอนครับ
จะย้ำชัยเหมือนเดิมไหม
ย้ำได้แน่นอนครับ
อ่า แล้วก็พร้อมกระชากเข็มขัดนะ อืม น้ำหนักปล่อยๆเนาะ
น้ำหนักปล่อยประมาณห้าสิบสามห้าสิบสี่
วันไปชกวันไปชิงเนี่ย จะไปถ้าจะช่างเนี่ยพอดีหรือว่าทำไปนิดหน่อย
ทำไปนิดหน่อย เกินไปประมาณขีดสองขีด
ออกกำลังกาย อืม ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเรื่องน้ำหนักเนี่ยเนื้อตัวดีมากอ่ะอ่ะฝากแฟนคลับเรา
ไม่มีปัญหา ฝากพี่น้องเจ้าบนคอยติดตามไปนะครับ ผมสู้เต็มที่แน่นอนครับ
ต้องเป็นเส้นแรกในชีวิตไหม
จำ
อ่ะบอกเพชรบ้านไร่เลยว่าเส้นเนี้ยพี่ขอเส้นนี้เรา
อืม
อ่า
ขอ
จำนี้พี่ขอนะน้อง
อ่า เราน่าเป็นรุ่นพี่อะไร
น่าจะรุ่นรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันอ่า.